สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 245 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปล เนื้อฝาบาทกระไหลทองปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย น่าใช้น่าเก็บนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพปลค่ะ สำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะ สภาพสวยก็จะอยู่ที่เหรียญละ 200 ค่ะ ถ้าท่านใดรับ 2 เหรียญก็จะอยู่ที่ 400 นะคะ ได้หมดนะคะ จะรับ 1 รับ 2 ได้หมดสวยทั้งคู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพ่อขุนรามคำแหงหลังพปลทรงระฆัง ปี 2510 เนื้อทองแดงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกสภาพสวย สภาพเดิมเลยนะคะ สำหรับเหรียญพ่อขุนรามคำแหงหลังพปลสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ 200 เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสยามเทวาธิราชวัดเทพศิรินทร์ปี 2515 หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสก เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญพระสยามเทวาธิราชวัดเทพศิรินทร์นะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมปี 2533 รุ่นสร้างสะพานหลังยันพระปิดตาวัดปากน้ำ จังหวัดสมุทรสงคราม เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย สำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสาห้าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครปี 2521 เนื้อกระไหลทองลงยาเคลือบต่อโค้ดสภาพสวย สภาพสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ เคลือบอย่างดีไว้เลยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตปี 2524 เนื้อทองแดงสภาพสวย สวยเดิมค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆ250เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุธสารสุขวัดอินศรีสังวรจังหวัดสุโขทัยรุ่นแรกปี 2518 เนื้อทองแดงตอกโค้ดด้านหลังสภาพดีมาก สภาพดีนะคะไม่ค่อยเจอนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพุธนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพลาสติกรุ่น101ปีหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดกรุงเทพสภาพสวยสภาพสวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับเหรียญพลาสติกหลวงพ่อโอภาสีนะคะเหรียญสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกปี 2508 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนื้อทองเหลืองกระไหลทองสภาพสวยหายากดูง่าย น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยมากสวยเดิมนะคะปกติก็เจอแต่ผิวไม่เต็มแบบนี้นะคะแต่องค์นี้นะคะกระไหลทองเต็มค่ะ สวยมากนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ปี 2508 ค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อแพรนะคะ ปี 2508 กระไหลทองสวยๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,600 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำเคลือบวัดปากน้ำกรุงเทพพิมพ์เล็กไม่ทราบปีสร้างสภาพสวย สภาพสวยนะคะ แต่เสียดายไม่ทราบปีสร้างค่ะ ถ้าท่านใดทราบปีสร้างก็จัดไปเลยนะคะ กับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะ ขึ้นชื่อว่าพระวัดปากน้ำนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะค่ะสำหรับพระผงปากน้ำเคลือบวัดปากน้ำกรุงเทพนะคะ พิมพ์เล็กสวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 600 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอายุ 60 ปี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ปี 2508 บล็อกนิยม หลังตาไก่ เนื้อทองแดงกระไหลทอง เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ สภาพสวยสวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ สวยนะคะ ปี 08 ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ ปี 08 กระไหลทองเลี่ยมพร้อมใช้สวยๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 650 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี ปี 2537 เนื้อทองแดง สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชนะศึกกระไหลทองหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ ปี 2520 สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยมากเลยนะคะ กระไหลทองเต็มค่ะ สำหรับเหรียญกระไหลทองหลวงปู่แหวนนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หม่นวัดเนินตามาก จังหวัดชลบุรี ปี 2535 เนื้อทองแดง สภาพสวยมาก ดูง่าย น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะ ผิวสวยมากค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่หม่นนะคะวัดเนินตามากสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวมหาเศรษฐีเนื้อนวโลหะพายเงินวัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2546 ตอกโค้ดหมายเลขสภาพสวยสวยมากจริงๆนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะกับเหรียญสวยๆแบบนี้ สำหรับเหรียญเจ้าสัวมหาเศรษฐีเนื้อนวโลหะพายเงินนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงจิตรลดาโครงการหลวงปี 2539 หลังกาญจนาภิเษกกล่องเดิมสวยมากน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ พิธีดีพิธีใหญ่นะคะ พระสวยพระเดิมค่ะสำหรับพระผงจิตรลดาโครงการหลวงพร้อมกล่องเดิมๆนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจัตุลากาศยานปี 2564 หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์กองบิน4สร้างเนื้อปีกเครื่องบินตอกหมายเลขกล่องเดิมสวยมากน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยนะคะไม่ได้แกะออกมาใช้เลยนะคะ สภาพเดิมเลยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นหนึ่งหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมปี 2536 เนื้อทองเหลืองตอกโค้ดกล่องเดิมสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะสวยเดิมเลยค่ะน่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะ สำหรับรูปเหมือนปั๊มรุ่นหนึ่งหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมปี 2536 สวยๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนเนื้อผงหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษ รุ่นรุ่งเรืองปี 2561 กล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับรูปเหมือนเนื้อผงหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือกรุงเทพปี 2537 เนื้อทองเหลืองบรรจุกิ่ง อุดแผ่นเงินตอกโค้ดกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ตอกโค้ดอุดกิ่งนะคะตอกแผ่นเงินด้วยนะคะ พระสวยพระเดิมนะคะ สวยมากนะคะสำหรับหลวงพ่อโตน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนสมเด็จโต อนุสรณ์122 ปีวัดระฆังกรุงเทพปี 2537 หลังปั๊มตากล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยมากค่ะด้านหลังก็จะปั๊มระฆังนะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ สวยมากสวยจริงค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตอนุสรณ์122 ปีวัดระฆังกรุงเทพนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นฤาษีเนื้อผงว่าน รุ่นฉลองอายุ96ปีหลวงปู่พรหมาเขมจาโรวัดสวนหินผานาคอยจังหวัดอุบลราชธานีปี 2537 ต่อโค้ดกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับฤาษีเนื้อผงว่านรุ่นฉลองอายุ 96 ปีนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปและสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ